สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผม ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับผม จะมาตอบคอมเมนต์ให้กับพี่น้อง และก็คลายข้อสงสัยนะครับผม ที่ว่าหลายๆ คนถามกันเข้ามานะครับผม เรื่องของเรื่องว่าพี่จ่าลงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ พี่จ่ามีของดีอะไรไหม มีอะไรบ้างไหม มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรบ้างนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม ผมก็จะมาเฉลยคำตอบนะครับผม และก็จะมาคลายข้อสงสัยนะ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผม หลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าหลายคนไม่เคยรู้ และก็มันเป็นสิ่งที่ว่าผมไม่เคยเปิดเผยด้วยนะครับผม เป็นสิ่งที่ว่าผมไม่เคยเปิดเผยให้กับสื่อ ให้กับพี่น้องได้ดูได้ชมเลยนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับผม บางสิ่งบางอย่างนี่ผมก็ที่ว่า FC ส่งมาให้นะครับผม เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ผมก็ได้นำติดตัวอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาเฉลย จะพาพี่น้องมาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ที่ว่า <coughs> ตอนที่ว่าผมออกลาดตระเวนนะครับผม ตอนที่ออกลาดตระเวน ตอนที่ว่าผมออกป่านะครับผม แล้วผมพกติดตัวอยู่ตลอด มีอะไรบ้างนะครับผม บางคนนี่ไม่เคยเห็น บางคนไม่เคยเห็นว่าพี่จ่าไม่แขวนพระ พี่จ่าไม่ได้แขวนพระเลย ไม่มีพระแขวนเลยนะครับ ต่อจากนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาคลายข้อสงสัยนะครับผม ขั้นต้นนะครับผม ขั้นต้นนี่ก็อยู่ที่เสื้อเกราะผมนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกแก้วนะครับผม เป็นลูกแก้วมาจากวัดพระธาตุนะครับ ก็มีพี่น้องหลายคนถามนะครับผม เคยถามอยู่เหมือนกัน เคยถามในคอมเมนต์ แต่ว่าผมไม่ได้ตอบนะครับผม ว่ามันเป็นอะไรนะครับผม ที่ห้อยอยู่นี้นะครับผม ห้อยอยู่นี้ก็จะเป็นลูกแก้วนะครับผม จะเป็นลูกแก้วที่วัดพระธาตุนะครับผม แก้ววัดพระธาตุนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นแก้วอะไรนะครับผม ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มานะครับ นะครับผม ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมว่าเป็นแก้วอะไรนะครับผม แก้ววัดพระธาตุนะครับ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มานะครับผม ก็เมื่อรู้ว่าผมลงไปปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผม ก็เขาก็ให้ของชนิดนี้มานะครับผม ให้ของชนิดนี้มา เพื่อที่จะมาเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและก็มาคอยปกป้อง ตัวของเรานั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมก็ต่อไปนะครับผมต่อไปอันนี้นะครับผมอันนี้ ไม่ใช่นะครับอันนี้นี่ อันนี้เป็นตะขอนะครับผมเป็นตะขอไว้เกี่ยวสะพายปืนนะครับผม ไว้เกี่ยวสะพายปืนมี2ตัวนะครับตัวนี้ตัวหนึ่งตัวยาวตัวหนึ่งตัวสั้นตัวหนึ่งเป็นตะขอไว้เกี่ยวสะพายปืนนะครับผม <coughs> ผมก็อธิบายประโยชน์ของเขานะครับผมว่า ทำไมต้องมีตะขอทำไมต้องมีตะขอทำไมต้องมีสายสะพาย หรือว่าถือมือเปล่าได้ไหมก็ถือได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามีสายสะพายหรือว่าถ้าเรามีตะขอไว้เกี่ยวปืนนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ ที่ปืนมันก็มีหูอยู่นะครับผมมีหู ไว้เกี่ยวอยู่นะครับผมเสร็จแล้วเราก็เอามา คล้องกับตัวนี้นะครับผมเอามาคล้องกับตัวนี้มันก็ไม่หลุดแล้วนะครับสะพายได้นะครับผม ประโยชน์นะครับผม ประโยชน์ของเขานะครับประโยชน์ของเขาก็คือ ช่วยในการที่ว่าเมื่อเราโดนระเบิดนะครับผมเมื่อเราโดนระเบิด โดนแรงปะทะนะครับเมื่อเรากระเด็นปืนมันจะได้ไม่หลุดออกไปจากตัวของเราถ้าเราถือกับมือนะครับผมถ้าเราถือมือข้างใดข้างหนึ่งนะครับเมื่อโดนตุ้มลอยไปนี่เมื่อลอยไปปุ๊บนี่สัญชาตญาณคนนี่บางทีนี่มือนี่ต้องการที่จะหาอะไรคว้าตั้งไว้แล้วก็ปืนมันก็หลุดมือนะครับเมื่อปืนหลุดมือปุ๊บกระเด็นออกไป เมื่อกระเด็นออกไปปุ๊บเราจะคลานไปจะไปเอาปืนลุกขึ้นมาสู้นี่ไม่ทันแล้วจังหวะนั้นนี่พอตุ้มปุ๊บกระเด็นออกไปนี่ฝ่ายตรงข้ามมันก็รอซ้ำอยู่แล้วตุ้ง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  แต่ถ้าปืนเราโดนตุ้มปุ๊บ เรายังไม่เป็นไรเรายังไม่ตายเราแค่บาดเจ็บนะครับผมถ้าเราโดนตุ้มปุ๊บเรากระเด็นไปปืนมันก็ติดไปกับตัวเราด้วยนะครับผมปืนก็ติดไปกับตัวเราด้วยเราก็สามารถที่ว่า จังหวะนั้นนะครับเราสามารถที่จะยกปืนขึ้นมาต่อสู้ได้นะครับผม สามารถยกปืนขึ้นมาต่อสู้มาตอบโต้กลับได้นะครับผม โอ้ลมพัดดีมากเลยนะครับตรงนี้ อยู่ ใกล้ๆกับทุ่งนาด้วยนะครับลมพัดดีมากเลย นะครับผมก็ โอเคนะครับผมเมื่อ เราโดนระเบิดตุ้มปุ๊บนะครับผมเราก็กระเด็นไปนะครับผมนี่มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์มากไอ ไอ้ตะขอนะครับตะขอ ไว้ล็อกด้ามปืนนะครับผม เมื่อเรากระเด็นไปปุ๊บ เราก็ปืนมันก็ติดไปกับตัวเราด้วยนะครับผมเมื่อปืนติดไปกับตัวเรานะครับผมเราไม่ต้องเที่ยวคลานไปหาปืนอยู่นะครับผมบางทีปืนมันฉูดไปเลย ห่างจากเราเป็น 40-50 เมตรนะครับกว่าเราจะไปถึงปืนนี่โดนยิงตายซะก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้น เมื่อปืนติดไปกับตัวเรานะครับผมเมื่อปืนติดไปกับตัวเราแล้วเมื่อเรากระเด็นไป จังหวะที่ว่าเรายังมีสตินะครับผมเราก็สามารถที่ว่ายกปืนขึ้นมาตอบโต้ได้นะครับผมว่า เพราะว่าการกดระเบิดของฝ่ายตรงข้ามแต่ละครั้งนะครับผมคือเมื่อระเบิดตุ้มขึ้นมานะครับมันต้องยิงซ้ำแน่นอนนะครับผมมันต้องยิงซ้ำ เมื่อยิงซ้ำเราก็เห็นนะครับผมว่าวิถีกระสุนมันมาจากไหนมาทางไหนนะครับผมและปืนติดอยู่กับตัวเรานะครับผมมีเหรอนักรบอย่างเราที่ไม่ยกปืนขึ้นสู้นะครับผมเพราะฉะนั้น ปืนเมื่อปืนติดไปกับตัวเรานะครับผมเราต้องยกปืนขึ้นมายิงแน่นอนนะครับผม นี่คือเหตุผลนะครับเหตุผลที่ว่าต้องมีสายสะพาย ต้องมีตัวล็อกปืนไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้ปืนมันกระเด็นออกห่างจากตัวเรานะครับผมอย่างเช่นยกตัวอย่างเหมือนกับการนั่งกินข้าวเหมือนกันนะครับผม การนั่งกินข้าวหรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ที่ว่าอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้นะครับผมการนั่งกินข้าวเราก็กินข้าวไปแต่ปืนนะครับผมปืนของเรานี่คือเป็นอาวุธประจำกายนะครับพี่น้องเป็นอาวุธประจำกายนะครับต้องตั้งอยู่ใกล้กับเราต้องตั้งอยู่ในระยะที่ว่าเราสามารถที่ว่าจับถึงเอื้อมถึงนะครับผม นั่นก็คือประโยชน์นะครับที่ว่าเราสามารถที่ว่า จับได้หยิบได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ห่างจากเราไปนะครับอยู่ห่างจากเราไป เรามานั่งกินข้าวตรงนี้แต่ปืนอยู่ที่เต็นท์นะครับเกิดเขาถล่มขึ้นมานี่เราจะวิ่งแบวปืนที่เต็นท์นี่คือไม่ทันแล้วนะครับผมจังหวะนั้นไม่ทันแล้ว เพราะว่ากระสุนนะครับมันวิ่งมาหาเรานี่แค่เสี้ยวนาทีเองนะครับผม กระสุนที่ว่าวิ่งมาหาเรานี่คือแค่เสี้ยวนาทีเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออยู่ในพื้นที่อย่าประมาทปืนอยู่ใกล้ตัวเรา อยู่ใกล้ตัวเรา เท่าไหร่ยิ่งดีที่สุดนะครับผมนี่ก็คือเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับหรือแม้ว่าเราไปเข้าห้องน้ำนะครับเข้าห้องน้ำในป่าหรือว่า เราไปทำธุระส่วนตัวทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ปืนเราถือติดตัวไปนะครับผมอย่างน้อยๆเราไม่ได้ถือปืนยาวไปเราก็ต้องถือปืนพกไปนะครับแต่ทางที่ดีอาวุธประจำกายของเราก็คือปืนยาวนะครับผมปืนยาวเราต้องถือไปนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็คือคลายข้อสงสัยนะครับคลายข้อสงสัยให้กับพี่น้อง ต่อไปนะครับผมก็มาเข้าเรื่องกันนะครับผมสิ่งที่ว่าผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้กับพี่น้องนะครับผม ก็ พี่จ่ามีอะไรติดตัวมาพี่จ่ามีอะไรเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ พี่จ่ามีอะไรมีของดีติดตัวบ้างไหมผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าของดีไม่ของดีนะครับผมแต่คือสิ่งที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาสิ่งที่ว่าคนที่เขารักเราให้มาผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นของดีแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับผมเป็นของดีแน่นอนนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาทำความรู้จักเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอันดับแรกที่ว่าติดอยู่ที่ตัวผมนะครับผม ถอดออกมาเลยอันนี้โผล่ขึ้นมาก่อนเพื่อนเลย อันนี้โผล่ขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยอยู่ในกระเป๋าเสื้อเกราะผมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพญาครุฑนะครับผมเป็นพญาครุฑ พี่น้องเห็นไหม นี่เดี๋ยวผมขยับมาใกล้ๆนะครับผมเป็นพญาครุฑนะครับอันนี้นี่คือ พี่น้อง FC ส่งมาให้นะครับผมก็ ไว้ปกป้องจาก ปีศาจนางไม้หรือว่าสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ตอนที่เราไปนอนป่าเราตอนที่เราอยู่ป่านะครับผมก็หลังจากที่ว่า ได้มานะครับผมหลังจากที่ว่าได้พญาครุฑมานะครับก็ยังไม่เคยมี พลังงาน ยังไม่เคยมีพลังงานอะไรต่างๆมานั่งทับมา กลั่นแกล้งเราเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับผมก็ขอบคุณ FC มากเลยนะครับผมที่คอยส่งมาให้นะครับสวยมากด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เอาไปใส่กรอบนะครับ ไม่ได้เอาไปใส่กรอบ เอามาแขวนนะครับกะว่าจะเอาไปใส่กรอบอยู่นะครับผมเพื่อที่จะเอามาแขวนมาห้อยคอนะครับผมอันที่สองนะครับผมอันที่สองก็ จะเป็นเหรียญพระเป็นเหรียญพญาครุฑเหมือนกันนะครับพี่น้อง จะเป็นเหรียญพญาครุฑเหมือนกันนะครับผมนี่เป็นเหรียญพญาครุฑนะครับ นี่ แล้วก็จะมีเหรียญบาทพญาครุฑด้วยนะครับผม เหรียญบาท1 บาทพญาครุฑนะครับ มองเห็นไหมครับผม นี่ มันมองไม่เห็นมันย้อนแสงนะครับนี่เป็นเหรียญพญาครุฑด้วยนะครับผมเหรียญบาทพญาครุฑนะครับผมก็FC ส่งมาให้ด้วยอันรูปนี้ก็สวยงามมากนะครับผมสวยงามมากนะครับนี่ด้านหลัง นะครับผม ก็ อาจจะประมาณนี้นะครับ นี่ อย่างที่สองอย่างที่สามที่ว่าผมพกติดตัวมานะครับผม เพื่อไว้ เพื่อ ปกป้องตัวเรานะครับผมตอนอยู่ป่าตอนนอนป่านะครับผมภัยที่เราไม่คาดคิดนะครับผมไม่ว่าจะ ไอพลังงานใดต่างๆนะครับผมที่ว่าอยู่ในป่าสิ่งที่ว่ามัน สิ่งที่ว่ามันเรามองไม่เห็นแรงต่างนะครับผมก็ ผมก็พกติดตัวอยู่ตลอดนะครับ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ว่า FC ส่งมาให้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆก็ส่งมาให้สักพักแล้วแหละนะครับผมก็ตอนที่ว่าผมเปิดช่องได้สักประมาณสักเดือน2เดือนได้มั้งนะครับก็มานั่งเล่าเรื่องที่ว่าโดนกันอยู่ในป่านะครับผมว่าโดนเรื่องนู้นโดนเรื่องนี้นะครับผมไม่ว่าจะสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าสิ่งที่มองเห็นนะครับตอนกลางคืนที่ว่ามากลั่นแกล้งเรามาหยอกล้อเรานะครับผม นี่คือ2อย่าง3อย่างแล้วนะครับรวมทั้งเหรียญก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับผม ผมก็ตั้งไว้ก่อนนะครับ โอเคต่อไปนะครับผมต่อไป นี่ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นพระนะครับผม จะเป็นพระ อะไรFC ส่งมาให้ด้วยนะครับผม FC จากร้านพระส่งมาให้นะครับเป็นพระอะไรแล้วผมจำไม่ได้นะครับผมพี่น้องมองเห็นไหมครับ นี่มองเห็นไหมครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผม FC ส่งมาให้กล่องหนึ่งนะครับผมก็แจกจ่ายให้กับน้องๆนะครับผมแจกจ่ายกับน้องๆแจกจ่ายอาจารย์เพชรแจกจ่ายให้อาจารย์สิงห์แจกจ่ายน้องๆในชปนะครับผมแล้วก็อันนี้ FC บอกว่าให้พี่จ่าไว้ติดตัวตั้งไว้นะครับผมก็เก็บติดตัวตั้งไว้นะครับก็โอเคนะครับผมขอบคุณมากๆเลย นะครับนี่3อย่าง4อย่างแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปก็เป็นเครื่องรางนะครับผมเป็นเครื่องรางนี่ผมไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะครับผม ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน นะครับก็ เดี๋ยวผมจะเอามาให้พี่น้องดูในคลิปนี้นะครับผม ขนาดในกองร้อยนี่ผมยังไม่เคยฟักออกมาให้ใครดูเลยนะครับผมที่ว่าอยู่ในตัวผมนะครับผมอันนี้ก็เป็นของเก่าแก่นะครับผมตั้งแต่โบราณนะครับ ปู่ย่าตาทวดเขาให้มานะครับผมก็นานแล้วนะครับผมก็เป็นเครื่องราง นี่ ก็เป็นเครื่องราง8อย่างนะครับ8อย่างก็มีคาถาปลุกเรียบร้อยนะครับผมมีคาถาปลุก ที่ว่าไว้ป้องกันตัวผมนะครับผม ที่ว่าผมรู้จักอยู่ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเขี้ยวเสือนะครับผม เป็นเขี้ยวเสือไอ้ลงอักขระนะครับจามอักขระเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็เป็นตะกรุดนะครับผมตะกรุดนะครับ นี่เป็นตะกรุดหมดเลยนะครับพี่น้อง ผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมว่ามาจากไหนบ้างนะครับ แต่ของ8อย่างนี้นี่คือมันอยู่ในเส้นเดียวกันนะครับผมอยู่ในเส้นเดียวกันแล้วก็มีคาถาปลุกเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กไหลนะครับอันนี้ก็เหมือนกับชานหมากนะครับผมพี่น้องเหมือนกับชานหมากพ่อท่านคล้ายประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นของ8อย่างนะครับผมก็มีคาถาปลุกเรียบร้อยนะครับผม ตอนที่ว่าเราออกทำงานต่างๆนะครับผมเราก็ว่าคาถาแล้วก็ยกมือท่วมหัวแล้วก็ใส่กระเป๋าตั้งไว้นะครับจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม ของสิ่งนี้คือจะแคล้วคลาดปลอดภัยพ้นจากภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ผมก็เอามาโชว์ให้พี่น้องดูนะครับรอบนี้นะครับผมไม่เคยเปิดมาก่อนเลย <laughs> นะครับผมก็พี่น้อง FC ถามกันมาบ่อยเหลือเกินพี่จ๋ามีอะไรติดตัว ไว้ป้องกันตัวบ้างมีอะไรติดตัวไว้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจบ้างนะครับผมก็ถามกันมาเยอะนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็เอามาให้ดูนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปมานี่พี่น้องยังไม่เคยเห็นผม ถือของแบบนี้เลยใช่ไหมครับมันอยู่ในเสื้อเกราะนะครับผมอยู่ในเสื้อเกราะอยู่ตลอดนะครับ โอเคต่อไปนะครับผม <laughs> ห้อยเยอะเหมือนกันนะครับพี่น้อง ห้อยอยู่เยอะเหมือนกันอันนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าผากเสือนะครับ นี่จะเป็นหน้าผากเสือนะครับผมอันนี้ก็ได้มานานแล้วเหมือนกันนะครับผมได้มานานตั้งแต่ผมลงมาอยู่ในพื้นที่3จังหวัดใหม่ๆนะครับผมตั้งแต่บรรจุมานะครับผมก็น้าเป็นคนให้มานะครับหน้าผากเสือผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับผมจะเป็นรูปพระนะครับจะเป็นรูปพระ คนภาคใต้น่าจะรู้จักนะครับผมก็เป็นพ่อท่านซังนะครับพ่อท่านซังรุ่นเก้าอี้หวายนะครับผมรับรองได้ของแท้แน่นอนนะครับของแท้แน่นอนก็ได้มานานแล้วเหมือนกันนะครับผมพ่อท่านซังปี2542นะครับผมปี2542เก้าอี้หวายนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นพ่อท่านซังนะครับก็โอเคนะครับผม มีพ่อท่านซังมีหน้าผากเสือนะครับ โอเคต่อไปนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบี้ยแก้นะครับพี่น้องเบี้ยแก้อันนี้ก็ได้มานานแล้วเหมือนกันนะครับผมเบี้ยแก้ คนเมื่อก่อนนะครับคนโบราณเมื่อก่อนนี่คือเขา ใช้เบี้ยนี้นะครับผมในการซื้อของแลกของแรงต่างนะครับผมแต่ หลังจากนั้นมาเขาก็เอามาทำเครื่องขลังไอ้เครื่องรางของขลังนะครับผมไว้ป้องกันคุณไสยป้องกัน ของที่มองไม่เห็นของมนต์ดำอะไรต่างๆนะครับผมโอเคนะครับนี่ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นตะกรุดนะครับผม นี่ก็จะเป็นเบี้ยแก้นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดในซองนี้นะครับผม ผมก็ใส่ทองแดงมานะครับผมใส่ในซองแดงมาแล้วก็ใส่ในนี้นะครับผมรูปนี้ก็เป็นรูปพระนะครับผมก็อาเป็นคนให้มานะครับผมก็ตอนที่ว่าลงมาอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนกันนะครับผมตอนที่ลงมาอยู่ใหม่ๆนะครับอันนี้มีประสบการณ์นะครับพี่น้องมีประสบการณ์ พูดถึงถามว่ามีประสบการณ์นี่มีประสบการณ์อยู่ มีอยู่หลายอย่างเหมือนกันที่ว่าผมถือมานะครับผมก็ ตอนที่ว่าโดนระเบิดที่อำเภอจะแนะนะครับผมก็ไม่โดนสะเก็ดไม่โดนอะไรเลยนะครับผมก็แคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกันนะครับผมโดนกระเด็นไปเลยพี่น้องกระเด็นไปเลยแบบโดนกระเด็นฉูดไปเลยนะครับผมแต่พอลูบคลำดูอ้าวไม่โดน ไม่มีอะไรเลยโดนแรงอัดมันนะครับผมแต่สะเก็ดไม่มาเลยไม่มาทางผมเลยนะครับก็มีประสบการณ์นะครับผมอันนี้ นะครับผมมีประสบการณ์หลายหลายครั้งนะครับผมหลายครั้งประสบการณ์หลายครั้ง จะเป็นด้านหน้านี่คือจะเป็น พ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์นะครับผมกับพ่อท่านคลิ้งนะครับผมเป็นพระเกจิดังทางภาคใต้นะครับและก็ด้านหลังนี่คือจะเป็นพ่อจ่าดำนะครับผม นี่ หายากนะครับผมหายากมากเลยนะครับนี่ หายากมากรุ่นนี้นะครับผมพี่น้องคนไหนเซียนพระคนไหน ดูเป็นนะครับผมด้วยผมหน่อยนะครับผมแต่ คาดว่าภาคใต้นี้น่าจะมีไม่เยอะแล้วนะครับ มีจำกัดมีไม่เยอะแล้วนานแล้วด้วยนะครับผม พ่อท่านคล้ายกับพ่อท่านคลิ้งคู่นะครับผมด้านหลังจะเป็นพ่อจ่าดำนะครับผมก็ได้มามีประสบการณ์นะครับผมรถผม ตกคูนะครับผมขี่ชนกำแพงตกคูตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับก็ แบบว่า ดูสภาพรถแล้วนะครับผมดูสภาพรถแล้วคนไม่น่าจะรอดนะครับแต่คือผมนี่ไม่เป็นไรเลยนะครับพี่น้องไม่มีเลือดตกยางออกแม้แต่นิดเดียวนะครับผมดูสภาพรถซ่อม 300,000 นะครับผมรถประกันซ่อมให้ 300,000 บาทนะครับดูสภาพรถนี่ข้างหน้านี่พังยับเยินเลยด้านหลังกระบะไรคดหมดเลยชนต้นไม้ขาด2ต้นนะครับพี่น้อง แต่ความรู้สึกตอนนั้นนี่คือตอนที่ชนนะครับเป็นตอนกลางคืนแล้วก็ความรู้สึกนี่ตอนนั้นนี่คือมันเหมือนกับไอ้อ้อเข็มขัดก็ไม่ได้คาดนะครับพี่น้องไม่ได้คาดเข็มขัดด้วยนะครับแต่ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนกับมีใครมารัดหน้าอกตั้งไว้ตอนที่ชนน่ะมีใครมารัดหน้าอกตั้งไว้แล้วก็ไม่ให้ตัวเราไป ไปปะทะกับพวงมาลัยรถนะครับ นั่นคือ ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนกับมีใครมารัดอกทั้งไว้ นี่ก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับรูปนี้รถพังหมดเลยแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับผมคนไม่มีเลือดตกยางออกแม้แต่นิดเดียวนะครับผมโดนระเบิดก็ไม่เป็นไรรูปนี้นะครับที่เอามาโชว์นะครับขอย้ำว่า ไม่มีให้เช่านะครับผมไม่มีให้เช่าไม่มีขายไม่มีแรงต่างนะครับผม ต้องขอย้ำก่อนว่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผมนะครับผมที่ติดตัวผมอยู่ตลอดนะครับผมก็ ไม่มีขอเช่านะครับผมไม่มี <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับผม นี่ก็เป็นพ่อท่านคล้ายกับพ่อท่านคลิ้งด้านหลัง ด้านหลังนี่เป็นพ่อจ่าดำนะครับผม โอเคนะครับผมก็ และก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดที่ว่าติดตัวผมอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ มีหลายอย่างเหลือเกินนะครับผมไม่เคยเปิดเผยนะครับพี่น้องไม่เคยเปิดเผย ก็ สิ่งที่ว่าผมมีอยู่นะครับผมก็เป็นเขี้ยวหมูตันนะครับผมเขี้ยวหมูตันนะครับนี่ไม่มีรูเลยพี่น้อง ไม่มีรูเลย นะครับ เป็นเขี้ยวตันนะครับผมเป็นเขี้ยวตัน นี่ อันนี้เขี้ยวตันนะครับผมเขี้ยวหมูตันแล้วก็ จะมีไม้ไผ่ตันด้วยนะครับผมไม้ไผ่ตันนะครับไม้ไผ่ตันผมเพื่อนให้มานะครับผมก็ติดตัวไว้อยู่นานแล้วนะครับ แล้วก็ได้มานิดนึงนะครับผมได้มานิดเดียวนะครับพวกก็จะเป็นชีวรนะครับผมเป็นชีวรพ่อตันคล้ายนะครับได้มานิดเดียวส่วนเดียวเองนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ขนหมูนะครับผม นี่ ยาวเลยพี่น้อง ขนหมูตัวนี้นะครับผม <coughs> ขนหมูที่ว่าเขี้ยวตันเนี่ยนะครับนี่ ก็ยาวเหมือนกับขนเม่นเลยพี่น้องดูสีมัน ขนที่บนหนอกของเขานะครับบนหัวของเขาบนหนอกของเขาอะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม <coughs> แล้วก็ด้านในนี้ก็จะเป็นพระนะครับผม พระอะไรแล้วผมจำไม่ได้นะครับก็จะเป็นพระนะครับด้านในนี้ ต่อไปนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับ สุดท้ายท้ายสุดที่ว่าผมจะเอาไม้พี่น้องดูกันนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดที่สำคัญนะครับ สำหรับผมแล้วนี่คือสำคัญที่สุดแล้วนะครับ สำหรับผมแล้วคือสำคัญที่สุดแล้วนะครับผมไม่ใช่นะครับไม่ใช่ตังนะครับ ไม่ใช่ตังเหมือนที่พี่น้องคิดนะครับไม่ใช่แต่มันอยู่ในกระเป๋าตังนะครับผม ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ช่องนี้นะครับผม นี่ สุดท้ายท้ายสุดที่ว่า ติดตัวผมตลอดกาลเลยพี่น้อง ให้พี่น้องเดาว่าเป็นอะไร นะครับผมนี่ ก็จะเป็นชายผ้าถุงของพ่อกับแม่นะครับผม นี่พ่อกับแม่เป็นชายผ้าถุงของพ่อแม่ที่ว่าพ่อกับแม่ใส่อยู่ตลอดนะครับผมเป็นชายผ้าถุงของพ่อแม่ใส่อยู่ตลอดนะครับผมเลยไปฉีกมานะครับผมฉีกชายผ้าถุงของท่านมานะครับผมแล้วก็เอามา เคลียวตั้งไว้นะครับผม แล้วก็เก็บติดตัวไว้กับเราตลอดนะครับผมสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมก็คือบารมีของพ่อกับแม่นะครับผมผู้บังเกิดเกล้านะครับที่เกิดเรามานะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือเราไม่ว่าจะทำบุญร้อยวัดพันวัดนะครับผม เราสู้ทำบุญให้กับพ่อแม่ไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือพ่อแม่ที่เกิดผัวเรามานะครับผมพ่อแม่ที่เกิดเรามานะครับ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับผมก็ อยากให้พี่น้องทุกคนนะครับผมคนไหนที่ยังมีพ่อมีแม่อยู่นะครับผมก็ดูฝากดูแลท่านให้ดีนะครับผมฝากดูแลท่านให้ดีนะครับแล้วก็เอาผ้านะครับผมเอาผ้าที่ว่าแกใส่อยู่ตลอดใส่อยู่ตัวที่แกรักนะครับผมใช้ผ้าถุงตัวเก่าๆนะครับผมที่แกใส่อยู่ตลอดตัวที่แกรักก็ฉีกออกมาสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็เอามาติดตัวไว้ รับรองได้นะครับผมว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมไปทางไหนก็มีแต่สิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็ พระท่านว่านะครับผมเคยไปที่วัดผมบอกว่าพระอาจารย์ผมทำงานอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ คือผมพระอาจารย์เป็นพระอาจารย์ที่ว่าผมเลื่อมใสและก็นับถือมากนะครับพี่น้อง และก็ผมบอกว่าพระอาจารย์มีของดีของขลังอะไรบ้างครับคือผมอยากจะได้ไว้ปกป้องเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจบ้างนะครับพระอาจารย์บอกว่าโอ้ยไม่ต้องมาขอไม่ต้องมาขอหลวงตาหรอกครับไม่ต้องมาขอหลวงตาหรอก นั่นนะ พระที่อยู่ในบ้านนะคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วไปบอกพ่อแม่ไปกราบพ่อแม่ นี่คือ เป็นสิ่งที่ว่าดีที่สุดแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับก็ผมก็เอาติดตัวมาตลอดนะครับผมก็เป็นชายผ้าถุงของพ่อกับแม่นะครับผมก็โอเคนะครับก็มาเปิดให้พี่น้องได้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผม ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็หมดแล้วไม่มีอะไรจะมาโชว์แล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ว่าติดตัวอยู่กับผมตลอดเลย แต่ผมไม่ได้แขวนนะครับ ผมไม่ได้แขวนไม่ได้ห้อยคอไม่ได้นั่นเลยนะครับ ผมแต่ผมใส่ในเสื้อเกราะใส่ ติดตัวไว้นะครับ ผมก็โอเคนะครับ ผมก็มาบอกมาเล่ามาตอบคอมเมนต์ ให้หายข้องใจหายสงสัยนะครับ ผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมไว้พบกันใหม่กับผม คลิปต่อไปนะครับ ผมคลิปนี้สวัสดีครับ